ขอไปท่านพ่อลีอีกนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวสวดมนต์นะเพราะว่า เรายังมีเนื้อความหลักที่ท่านพ่อลีอยู่ มีญาติธรรมหลายคนอยู่ด้วยกันกับเรามานะเวลานี้นะครับ ใครยังอยู่บ้างนะน้อมกราบพ่อแม่พร้อมๆกันเลยคุณ ถวายบุญครับน้อมถวายบุญพ่อแม่ครับณเวลานี้ใครยังอยู่บ้างนะรายงานตัวกันหน่อย ดีครับคุณแบบริปปิ้นคอตนะฮะน้อมกราบพ่อแม่ทุกภพชาติแล้วนะครับสาธุครับ พอพิมพ์แล้วคุณก็รู้สึกดีใช่ไหม คนไหนไม่ต้องพิมพ์คุณก็ใช้วิธีก๊อปของเพื่อนก็ได้นะ กดคัดลอกแล้วก็วางนะ เพื่อนเขียนดีแล้ว เรามีหน้าที่แสดงกายกรรมก็คือทำนะคุณลอยพนมมือมาคุณลอยก็อยู่นะฮะ หนูแหม่มธนพรนะเพราะว่าคุณเกิดมากี่ภพชาติเราก็ไม่รู้ไง แล้วก็เกิดกับพ่อแม่คนไหนบ้างก็ไม่รู้ไง ของชาตินี้บางคนก็ไม่รู้ไงคุณ มันก็เนี่ยคุณได้เขียนใช่ไหมดีนะโอ้สาธุนะ คุณลอยหนูแหม่มอ้อสรินเบิร์ดสราบุตรคุณน้อยศรีรักษาเนี่ยมันมีแต่เรื่องดีๆด้วยกันทั้งนั้นแหละของดี ทั้งนั้นที่ทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะ แต่มันไม่ได้ sparking อ่ะนี่คือการจุดประกายครับหน้าที่ของธรรมปัญญาเราเป็นเหมือนดั่งออกซิเจนนะ ทำหน้าที่ให้ไฟทั้งหลายติดนะแต่ตัวไม่ติดไฟนะ สาธุการครับคุณทั้งหลายครับขอเล่าเรื่องท่านพ่อรีธรรมทโรสหน่อยนะครับ พระสุปฏิปันโนผู้มากธรรมครับนี่คืออัตโนชีวประวัติที่องค์ท่านเล่าไว้เองครับ สาธุการครับ ปรากฏว่า ท่านพ่อลีหลังจากที่จัดการศพของ สมเด็จพระมหาวีระวงศ์อ้วนติดโสเสร็จท่านก็กลับไปที่วัดอโศการามครับ การกลับไปอโศการามครั้งนี้ ตรงจุดนั้นเขาเรียกนาแม่ขาว คือ ภาษาอีสานนะครับ เขาจะเรียกคนที่เป็นคนนุ่งขาวห่มขาวที่มาเกื้อกูลวัดอะฝั่งหญิงก็เรียกแม่ขาวฝั่งชายก็เรียกพ่อขาว หรือแม่ออกพ่อออกอะไรอย่างเงี้ยนะในลักษณะเนี้ย ปรากฏว่าที่ตั้งวัดอโศการามปัจจุบันที่สมุทรปราการนั้นเป็นเดิมเรียกว่านาแม่ขาวเพราะมีเจ้าของที่ดินด้วยครับ เจ้าของที่ดินคือคุณแม่กิมหงแล้วก็คุณพ่อสุเมธไกรการครับสาธุครับท่านได้ถวายที่ดินสร้างวัดเป็นเนื้อที่53ไร่คุณคนที่จะบริจาคที่มากถึง53ไร่เพื่อสร้างวัดได้ใจท่านต้องใหญ่ขนาดไหนนี่แหละบุญไม่รู้จบของจริงเป็นมหาวิหารทานนะครับ ท่านถวายตอนปี 2497 ครับ และจนปี 2498 จึงเริ่มตั้งสำนักขึ้นเป็นครั้งแรกโดย พระลูกศิษย์ของพระเดชพระคุณท่านพ่อลีก็คือพระครูใบดีกาทัตได้มาเฝ้าสำนักแทนกับลูกศิษย์อีก5รูปรวมกันมีพระสำนักในการก่อตั้ง6รูปอันนี้เป็นภาพโบราณของอโศการามคุณ นี่คือภาพโบราณนั้นนะ สาธุลูกๆนะทุกคนได้น้อมกราบถวายบุญพ่อแม่ทุกภพชาติสาธุฮะงดงามนะแค่ผมอ่านไปเห็นนะคุณที่มาใหม่ๆคุณก็พิมพ์ได้นะ เรารู้จักกันได้คุณผมชื่อดร.โน้ตฮะดร.โน้ตธรรมปัญญาดร.ปริญเนตร สุวรรณศรีเราทำงานในตำแหน่งที่เรียกว่าธรรมปัญญา Master คือผู้จัดการส่งเสียงธรรมด้วยปัญญาครับเพื่อให้เกิดปัญญาทั้งสองฝ่ายปัญญาในการเรียนรู้ร่วมกันและปัญญาที่เกิดขึ้นกับคุณเพื่อให้คุณได้มีการหลุดพ้นได้ด้วยปัญญานะครับ เชื่อมโยงกัน คุณทั้งหลายครับท่านพ่อลีบอกว่าอโศการามในปีนั้น เราตั้งใจในการเตรียมการฉลอง25พุทธศตวรรษก็2498ก็ใกล้แล้วครับอีก2ปีข้างหน้าก็จะเป็น2500เขาเรียกว่า25พุทธศตวรรษ ทำไมเรียกอย่างนั้น ตอนแรกเนี่ยเขาจะเรียกงานฉลองกึ่งพุทธกาล แต่ก็มีคนทักท้วงมาว่าเราจะแน่ใจได้ไงว่าพระศาสนาจะอายุแค่ 5,000 ปีมันอาจจะนานกว่านั้นก็ได้ไง ดังนั้น นับให้ถูกต้องเรียกว่าเป็น25พุทธศตวรรษดีกว่าเขาก็เลยเรียกอย่างนั้นมาครับ คุณทั้งหลาย บรรยากาศสมัยโบราณนะชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ปรากฏชัด ที่อโศการามครับ เป็นอย่างนี้เลยครับ เป็นอย่างนี้เลย ท่านบอกว่าเมื่อออกพรรษา ได้จัดงานพระราชทานเพลิงศพสมเด็จเรียบร้อย2498จึงอยู่จำพรรษาอโศการามและเริ่มดำริคิดจัดงานฉลองสมโภช25พุทธศตวรรษ เพราะดำริเรื่องนี้มานานแล้วดำริตั้งแต่ปีที่เดินทางออกจากดงบ้านผาแด่นอันแสนกันดาร ในระหว่างคิดดำริ ก็ได้เที่ยววิเวกไปที่ต่างๆและได้ตั้งสัจจะอธิษฐานคือจิตอธิษฐานที่ถ้ำพระสบาย อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปางได้เคยตั้งโจทย์ไว้ว่า งานครั้งนี้เป็นงานใหญ่มากแต่ตัวเรานี้ไม่มีสมบัติอะไรเลย เราจะทำดีหรือไม่ทำดีเนาะ ขอให้พระธรรม ได้โปรดบันดาล ให้ปรากฏทราบในใจครับเวลาที่คุณตัดสินใจอะไรไม่ได้นะจิตอธิษฐานนำใจองค์ท่านก็ตั้งว่าอำนาจของพระธรรมเนี่ยได้โปรดชี้ทางที่เถอะ ให้เราหาทางออกอันสว่างไสว หากแม้นมิฉะนั้นก็ขอให้เทพเจ้าผู้ปกปักรักษา ประเทศชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เทวดาที่คุ้มครองรักษาพระแก้วมรกต อันเป็นมิ่งขวัญของคนไทย ได้โปรดช่วยดลบันดาลบอกทางแก่ข้าพเจ้าแหมวันนี้พูดเรื่องเทวดา เอางี้ ใครที่อยู่บ้านที่ฟังไลฟ์วันนี้แล้วคุณรู้สึกขนลุกสู้ปิติ คุณกดหัวใจกดหนึ่งยืนยันกลับมาหน่อย เพราะวันนี้ผมว่าเทวดาฟังเยอะนะ เราเล่าเรื่องตั้งแต่หลวงพ่อจรัญเจอเทวดาที่ต้นไทร วันนี้ท่านพ่อลีมาอีกท่านพ่อลีบอกว่า อยากจะจัดงานฉลอง25พุทธศตวรรษเป็นงานใหญ่แต่ไม่มีตังค์ไม่มีอะไรเลย ถ้าจะให้ทำยังไงก็ขอให้พระธรรมปรากฏหนทางในใจถ้าเกิดแม้นไม่ได้ปรากฏแล้วไซก็ขอให้ทวยเทพที่รักษาพระแก้วมรกตรักษาประเทศชาติศาสนาพระมหากษัตริย์รักษาเมืองไทยเนี่ย ดลบันดาลให้รู้ทางทีเถอะ ปรากฏว่า ท่านพ่อลีเล่าว่า อยู่มาวันหนึ่ง ได้เดินเข้าไปในถ้ำลึกอยู่หลังถ้ำพระสบาย จุดไฟตะเกียงรั้วไว้หน้าพุทธรูปตรงหน้าพุทธรูปปูด้วยกระดาษส่วนตัวและนั่งบนก้อนหินใหญ่หันหน้าเข้าฝาผนังถ้ำจุดไฟสว่างไว้ตลอดคืนแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานครับ คืนนั้นเป็นเวลาประมาณตีสอง จิตใจก็สบายดี เนี่ยเห็นไหมเวลาตีสองตีสองไอ้แม่เด็กคนเมื่อกี้พาลูกดูหนังตีสองท่านพอดีนั่งสมาธิ เวลาตีสองก็สำคัญนะเนี่ย ปรากฏว่า ป้ากรุณกดหนึ่งมาคุณวันลากดหัวใจมาขนลุกนะวันนี้ขนลุกบอกได้คำเดียวเพราะเทวดาท่าน ก็ไม่รู้จะแสดงออกยังไงก็มาด้วยความเย็นๆกระแสเมตตานะ ปรากฏว่า นั่งอยู่ตีสองจิตใจสบายปลอดโปร่งมากเกิดเหตุการณ์บางอย่างบังเกิดขึ้นเสียงดังเกลียวกราวล่วงแปะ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 หน้าพุทธรูป ฟังดูไม่ใช่เสียงหินเสียงเหมือนกระจกแตก สักครู่หนึ่งจึงลุกขึ้นมาดู เดินรอบๆสังเกต จากตัวห่างประมาณ7 ศอกไฟทั้งถ้ำสว่างไสวถ้ำกว้างแค่4 วาเป็นวงกลมสูงถ้ำแค่ 10-15 เมตร มองทะลุขึ้นช่องอากาศ เดินดูไม่เห็นมีอะไรกลับไปนั่งสมาธิต่อ จิต อยู่ในนิมิตเคลิ้มฝันไปคำว่าเคลิ้มฝันของท่านคือมีนิมิตแต่ท่านไม่อวดอุตริ ท่านบอกว่า ปรากฏในนิมิตเป็นเทพเจ้ามาบอกว่า เรื่องการทำงานฉลองสมโภช25 พุทธศตวรรษ ท่านไม่ต้องคิด ท่านมีหน้าที่ต้องทำ และเมื่อทำเมื่อไหร่จะสำเร็จ เทวดาบอกได้เท่านี้ ท่านบอกว่าหลังจากนั้นก็เลยไม่ได้วิตกอะไรเลยก็เจริญสมาธิต่อไปแปลว่าได้นิมิตแล้วเพราะอธิษฐานไง คือถ้าคุณอธิษฐานอะไรด้วยกำลังบุญไปแล้วเนาะแล้วก็เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ในองค์รวมนะพลังงานจะเป็นจริงเร็วมากที่ไม่ใช่เพื่อส่วนตนนะ คุณทั้งหลาย การมาถ้ำพระสบายคราวนี้ ก่อนจะกลับจากถ้ำได้ปรารภถึงเรื่องต้นโพว่าอยากได้ต้นโพปลูกสัก3ต้นปลูกที่ถ้ำ ต่อมาเดินทางกลับลพบุรีไปพักอยู่ที่เขาพระงาม เป็นวันมาฆะ จึงชวนญาติโยมชาวพระนครและลพบุรีทำพิธีมาฆบูชา3วัน แสดงธรรมะแก่นายทหารประมาณ300และเวียนเทียนคืนนั้นเสร็จเข้าสมาธิตั้งจิตอธิษฐานอีกแล้วครับ เห็นไหมล่ะคุณท่านตั้งกี่รอบ จิตอธิษฐานนี่เป็นเรื่องที่ต้องทำตลอดไม่ใช่ทำครั้งเดียวแล้วก็ปล่อยไปทั้งชาติไม่ใช่ฮะ ทำอยู่เนืองๆคือการกินข้าวต้องกินทุกวันอ่ะไม่ใช่บอกว่ากินข้าวมื้อเช้าไปแล้วเมื่อเดือนที่แล้วงั้นเดือนนี้ไม่ต้องกินมันไม่ได้นะมันต้องเลี้ยงธาตุขันธ์อย่างนั้น กายต้องเลี้ยงด้วยอาหารกายฉันใดจิตก็ต้องเลี้ยงด้วยอาหารจิตฉันนั้นนะ ท่านพ่อลีตั้งจิตอธิษฐานอีก ท่านบอกว่า เรื่องงานฉลองสมโภช25พุทธศตวรรษ ไม่ทราบเป็นอย่างไรข้องใจอยู่ ขอตั้งจิตถวายชีวิตในวัน15ค่ำ วันนั้นจะไม่ฉันจังหัน ตั้งแต่เช้าเลยนะ แล้วก็ไม่หลับตาด้วย จะเพียรพยายาม ให้เต็มที่ถวาย ให้รู้กันไปอย่างเงี้ยนะ ท่านบอกว่า ก็ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นนะจนเมื่อ ตี 5ครับ จิตตกภวังค์ครับโอ้โหนั่งมาทั้งวันอะไม่เกิดอะไรขึ้นจนแบบตี 5มันจะอีกวันหนึ่งแล้วมันจะหมดเขตอยู่แล้วนะ คือใกล้หมดเวลา ตี 5ท่านเคลิ้มฝันเคลิ้มอีกแล้วนะนิมิต ได้มองเห็นแผ่นดินแยกออกมองลงไปเห็นก้อนอิฐสีแดงๆเกลื่อนกลนทับอยู่ใต้ดิน รู้ทันทีใต้นี้ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุเก่า แต่ได้ผุพังจมดินไปมาก เราต้องอุปการะช่วยเหลือสร้างเกินเป็นพระเจดีย์บรรจุพระธาตุ ต่อไปภายหลังในงานฉลองสมโภช25พุทธศตวรรษ ไม่เช่นนั้นจะไม่หมดกรรมหมดเวรค้างคาอยู่ และจิตยังนิมิตเคลิ้มฝันต่อไปอีกว่า ในสมัยครั้งก่อนโน้นโน้นนานมากๆมีพระสงฆ์ที่มีธุระมาประชุมใหญ่กันในประเทศอินเดีย เขานัดหมายกันประชุมกันเรียบร้อย แต่ตัวท่านในชาตินั้น ดันเบี้ยวฮะ ไม่ไปประชุมกับหมู่คณะ เพราะ ติดในงานฉลองสมโภชพระบรมธาตุของพระศาสดา ซึ่ง การประชุมของหมู่สงฆ์คณะเป็นงานประชุมสำคัญมาก แต่ท่านไม่ได้ไปฮะมัวแต่สมโภชพระบรมธาตุของพระศาสดาอยู่ เพื่อนๆที่เป็นหมู่สงฆ์จึงบอกว่า มัวแต่ไปสมโภช พระบรมธาตุแต่ขาดงานประชุมหมู่สงฆ์ซึ่งเป็นงานสำคัญที่อาจจะเกี่ยวกับสังคายนาพระไตรปิฎกหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ดังนั้น เมื่อชาตินี้ท่านไม่ได้มารวมกับหมู่สงฆ์ การหน้า ท่านต้องเป็นผู้อุปการะรวบรวมพระบรมธาตุบรรจุไว้ในเจดีย์ที่ใดที่หนึ่ง ให้เกิดประโยชน์แก่พุทธบริษัทต่อไป คุณเข้าใจหรือยังว่าทำไมท่านพ่อลีต้องจึงสร้างธุตังคเจดีย์ ก็เพราะเป็นจิตอธิษฐานที่ท่านรับรู้แล้วว่าเคยตั้งจิตไว้แต่ยังทำไม่สำเร็จนั่นเองฮะ ชัดเจนมาก การตั้งจิตอธิษฐานจึงไม่ใช่เรื่องที่ทำเล่นๆพล่อยๆ ประกอบด้วยความตั้งใจในเจตนาลงไปเต็มที่ประกอบบุญรองรับเต็มที่ที่สำคัญที่สุดทำให้จิตอธิษฐานเป็นจริงด้วยตัวเองครับ คุณทั้งหลาย เคลิ้มฝันแล้ว ดำริว่าใกล้งานสมโภช25 พุทธศตวรรษใกล้มาทุกทีทุกทีอยู่มาวันหนึ่ง เวลาสังสางจวนสว่างตั้งจิตอธิษฐานอีกครั้ง ข้าพเจ้า กำลังจะทำการฉลองสมโภช25 พุทธศตวรรษให้สำเร็จด้วยดีในปีที่จะมาถึง ขอพระบรมธาตุที่มีอยู่ตัวนี้ จงบังเกิดมีให้ครบ80 องค์ เท่าอายุสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตอนนั้นนะท่านบอกว่า สมัยนั้นในตัวนะนับแล้วเนี่ยนับแล้วนับอีกได้60 องค์ ยังไม่ถึง80แต่ถ้าเกิดแบบจะให้ทำให้สำเร็จอะได้ปรากฏนิมิตหมายว่าเสด็จมาครบ อีก20ให้เป็น80เถอะ นี่คือเหตุผลที่เวลาธรรมปัญญาเราทำบุญอะไรต่างๆบางทีเราก็ใช้อายุพระศาสนาเช่น45 ปีเป็นตัวเลขบางทีก็80บางทีก็เลข5เป็นพระเจ้า5พระองค์บางทีก็เป็นศีล5 5ประการอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่ว่าเราจะเอาองค์ทำอะไรมาถอดรหัส ปรากฏว่า ในตัวตอนนั้นหลวงท่านพ่อลีมี พระบรมสารีริกธาตุเนี่ย60 องค์ ตั้งจิตไว้ว่าถ้าจะทำสำเร็จขอให้เสด็จมาเพิ่มเป็น80 องค์ อธิษฐานเสร็จก็ เจริญสมาธิต่อไปไม่ต้องทำอะไร ฉันจังหันเสร็จเปิดพระอบตรวจนะฮะ เอ๊ะ รู้สึกมีมาเพิ่มนะ นับใหม่สิเท่าไหร่คุณ นับปั๊บ ไม่ขาดและไม่เกินครับ80 องค์ถ้วนสาธุครับ คือเรื่องอย่างนี้นะ เป็นเรื่องของคนจริงเท่านั้นแหละท่านพ่อลีเป็นคนที่จริงมากๆตั้งแต่สมัยเป็นพระเจ้าอโศกมหาราชก็จริงมาก พอเป็นท่านพ่อลีก็จริงมากๆเป็นหมุดหมายในใจว่าคุณได้จริงกับงานที่คุณทำจริงกับชีวิตของคุณหรือยังอ่ะถ้าจริงจังจริงๆยังไงต้องได้ดี ตามที่เราจริง ตามอานุภาพของความจริงที่คุณทำอ่ะ คุณทั้งหลายครับ ในคืนที่สองอาตมาไปนั่งสมาธิอยู่บนพระพุทธรูปใหญ่เชิงเขาคืนนั้นไม่ได้นอน ไม่ได้นั่งสมาธิด้วยเดินจงกรมรอบพุทธรูปและตั้งพานไว้เต็มด้วยดอกไม้ตั้งจิตอธิษฐานใหม่คืนนี้ ขอตั้งจิตอธิษฐานว่า ถ้าการสมโภชฉลอง25พุทธศตวรรษจะสำเร็จ ก็ขอให้ พระบรมธาตุได้เสด็จมาเพิ่มอีกจะเสด็จมาทางไหนก็แล้วแต่ พอรุ่งสางครับ ไปดูในพานครับ มี10องค์ฮะเสด็จมา มีพลอยแดงๆปน รีบเก็บเข้าในพระอบไม่บอกใครทราบรู้ในใจว่าสำเร็จแน่ และจึงได้เดินทางกลับมาจำพรรษาที่อโศการาม ปีนั้นเป็นปี2499ฮะ2499อันธพาลครองเมืองใช่ไหม เมื่อออกพรรษาแล้วได้ทราบข่าวว่ามีปรากฏมีต้นโพเกิดขึ้นที่ หน้าถ้ำพระสบาย เหลือเชื่อมาก มี3ต้นงอกขึ้นมาเอง ตามที่ตั้งจิตไว้ สวยงามขึ้นอยู่บนแท่นหิน ไม่รู้มาจากไหนอีกแล้วอธิษฐานมา เรื่องราวระหว่างจำพรรษา2499ที่วัดอโศการาม ความดำริเรื่องจัดงานฉลอง25พุทธศตวรรษหนักแน่นเข้าทุกที ยังไม่ได้ตกลงใจว่าจะทำงานนี้ที่ไหนแน่เพราะเป็นงานใหญ่ คิดไปคิดมาต้องทำที่อโศการามนี่แหละ งานนั้นจึงมีอยู่2อย่าง 1พร้อมเพรียงกับพุทธบริษัททั้งหลายช่วยกันทำ หรือทำด้วยตัวเราคนเดียว แต่ละอย่างก็ต่างกัน การทำพร้อมกับพุทธบริษัทก็มี3ระดับนะ ขั้นต่ำขั้นกลางขั้นสูง ความดำรินี้ไม่บอกใครเก็บในใจคนเดียว เมื่อได้ทำงานสมโภช25พุทธศตวรรษเรียบร้อยแล้ว การทำงานครั้งนี้อาตมาสรุปว่ามันอยู่ในระดับกลางเท่านั้นแหละ ถ้าทำได้ถึงชั้นสูงสุด จะสร้างฉัตรถวายพุทธรูปใหญ่ที่เขาพระงาม ก็ยังไม่เสร็จนะยังไม่ถึงขั้นสูงสุดนั้น ในส่วนที่อาตมาทำด้วยตัวเองคนเดียว อาตมาทำด้วย การพึ่งตนเองให้มากที่สุดแต่การทำอย่างนั้นมันไม่เกิดประโยชน์แก่ปวงชนคนหมู่มาก วิธีการที่หนึ่งอาตมาก็ปลีกวิเวกจากมนุษย์ไปอยู่ในป่าดง3 พรรษา จึงออกมาเกี่ยวข้องกับมนุษย์ได้นี่คือวิธีที่หนึ่ง เป็นขั้นชั้นล่าง ถ้าชั้นกลางอาตมาต้องไปอยู่ป่าลึกลำพังทำเพียรตบครบไตรมาสอย่างไม่กังวลอะไร ถ้าเป็นสูงสุดเอาผ้าแดงมาผูกคอตน7 วัน 7 วันนี้ตั้งจิตสร้างความดี2ชนิด 1. สำเร็จวิชา8ภายใน7วันเพื่อเป็นเครื่องมือประกอบศาสนกิจ 2. หาก ไม่สามารถเป็นไปได้อย่างนี้ ให้จบชีวิตในวันที่7ไม่ต้องกลับ เมื่อได้ทำตามที่กล่าวมาจึงจะหมดเวรหมดกรรม ทั้งหมดนี้ปรากฏในนิมิตฮะ2499ใกล้เวลาเต็มทน ลงมือทำกิจการได้บ้างแล้วคือสร้างพุทธรูปแบบใบโพ จำลองมาจากเมืองพาราณสี สมัยที่อาตมาเคยเดินทางไปอินเดีย ได้ไปรวบรวมผงต่างๆไว้หลายสิบแห่ง ดินสังเวชนียสถานประเทศอินเดียพระเครื่องแตกหักกรุต่างๆเพื่อนฝูงลูกศิษย์จากวัดต่างๆส่งมาถวายลพบุรีพิษณุโลกพิจิตรสุโขทัยสุพรรณบุรีอยุธยาเพชรบูรณ์สงขลาอุบลราชธานีพระธาตุพนมพระนคร มีพระแตกหักเก่าปราจีนบุรีมีน้ำมนต์เก่าๆที่นักปราชญ์ทำไว้แต่โบราณผงเกสรและอักขระรวบรวม พิมพ์ขึ้น2ชนิด พระผงไม่ได้เผาไฟ และพระผสมแล้วเผาไฟ คิดในใจ เราจะต้องสร้างพระพิมพ์ให้ได้ล้านองค์ ล้านองค์เพื่อให้คนทั้งหลาย ได้มาร่วมกันเป็นหมู่มาก เมื่อลงมือทำแล้ว มานับตรวจในปี 2499 หลังออกพรรษา ไม่รู้สร้างยังไงตั้งใจไว้ล้านหนึ่งสร้างได้ 1,100,000 องค์สาธุครับสร้างให้คนอื่นนะคุณ วันหนึ่ง เกิดนิมิตประหลาด เป็นวันที่เงียบสงัดอาตมากำลังนั่งพิมพ์พุทธรูปอยู่ ได้มีพระบรมธาตุองค์หนึ่งเสด็จปาฏิหาริย์อยู่บนเตียงนอนลักษณะคล้ายใบโพธิ์ที่กำลังพิมพ์ แต่ใบโพธิ์ที่พิมพ์นั้นเป็นใบโพธิ์ที่แสดงพระธรรมจักรยกพระหัตถ์สองข้างเป็นธรรมเทศนา จึงตั้งชื่อพระพิมพ์นี้ว่าพระโพธิจักร พระบรมธาตุองค์นั้นปัจจุบันก็ยังอยู่ ยังไม่ได้บรรจุและยังมีบรมธาตุอีกองค์หนึ่งเป็นแบบพุทธรูปนั่งสมาธิเดี๋ยวนี้ก็ยังอยู่ อีกวันหนึ่งได้นั่งสมาธิที่ลพบุรีเงียบสงัด จวนสว่างพระบรมธาตุเสด็จอีกครั้งหนึ่งตีห้าเป็นรูปประหลาดประหลาดเป็นรูปร่างเหมือนคนทำด้วยแก้วเจรไนสีดำชมพู เขียนจำรูปร่างไว้จนบัดนี้ เหตุการณ์ประหลาดประหลาดเหล่านี้ เกิดขึ้นถี่มากจนเราได้สั่งเตรียมการศิษยานุศิษย์ว่า เราจะต้องทำการฉลอง 25 พุทธศตวรรษ ในปีพ.ศ. 2500 จัดขึ้นที่วัดอโศการามนี้เป็นแน่ ตัดสินใจเด็ดขาดในกลางปี 2499 และ ต้องทำให้สำเร็จคุณพรุ่งนี้จะเป็นเรื่องราวครับ พรุ่งนี้จะเป็นเรื่องราวว่าองค์ท่านไม่มีตังค์ไม่มีอะไรมีแค่ที่ที่ก็แม่ขาวถวาย ทำยังไงจึงสำเร็จได้ เรื่องน่าอัศจรรย์สุดๆเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเล่าให้ฟัง ท่านบอกว่า เราเป็นคนทำบุญ คนใจบุญท่านต้องมาช่วย เป็นอย่างนี้ครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะใกล้จบเต็มทีแล้วเนี่ย สาธุครับไม่ข้ามแม้แต่ตอนเดียวใครอยากย้อนฟังตอนเก่าๆก็ย้อนตอนก่อนๆหน้าถอดรหัสพุทธภูมิว่ามา 20 EP แล้ว โดยภาพรวมโดยมากก็จะเล่าเรื่องท่านพ่อลีนอกจากมีเหตุสำคัญมาแทรกเช่นเมื่อวานวันนิพพาน พระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังสินธโรก็ขอถอดธรรมหลวงพ่อวิริยังหน่อยคุณส้มบอกว่าเมื่อวานเข้มข้นมากนะเป็นหลักธรรมเยอะมากกลัวทุกคนบอกว่าจะยากไปก็บอกว่าเรียนรู้กันไปก็จะก็ง่ายขึ้นนะก็หวังว่าอย่างนั้น